เตียง
ไปเถียงช่วย
โอ้
เอิ้นเอิ้นพี่อ้ายบ่เจ้าน่ะ
มาพี่ไอ้เอาเอื้อยเฮา
เอื้อยโตบ่น่ะสสบายน่ะ
หรือเอื้อยหรือน้องอือ
เออเต็งบ่จักเลยหากะฮู้เลย
เอื้อยได้นะ
เออ
อืม
แต่ว่าบ่บ่บ่คือกันไปเนาะ
แม่น
กับเขาสบาย สบุญเพิ่นปหนาคมเพิ่นผู้นี้คือพ่อบ่ พ่อหน้าคมบ่
คมแหล้ว
เออ
หากค่อยว่าคืออย่างหนึ่งคือความงามเนาะ
คมคมนะ
อืม
ไปชับแล้วไม่ยังไงคางนี่
โอ้โห
เอ้า
พอนุ่มมันได้ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ต้องให้
โอ้โหพี่น้องงาม
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็สิที่เฮือนน้องเต้าเพิ่นเนาะ มื้อนี้น้องเต้าหรือว่าน้องมะนาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้สาวแก้วก็ได้ยินข่าวว่า อ่าทางแม่เพิ่นสิไปจ้ำผีอีกครั้งหนึ่งว่าซั่น อ่าหรือว่าอาการเพิ่นน้องเพิ่นยังบ่ดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเราก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่รู้รายละเอียดพอปานใดรู้คร่าวๆพอคร่าวๆเนาะ โดยก็สิขึ้นไปถามเรื่องราวคร่าวๆจากแม่เพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดอ่ามาเมื่อก่อนก็ได้ยินว่าเพิ่นไปฮ้องฮ้องผีนาแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าอาการก็สิเป็นแนวใดก็ยังบ่รู้เนาะอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยพอเป็นการซักซ้าเสียเวลาสาวแก้วก็สิพาพี่น้องขึ้นถาม อ่าจากแม่เพิ่นแหน่เนาะว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดอ่าจั่งใดสิได้ไปห้องผีอีกครั้งหนึ่งเพิ่นว่าโดยโอเคไปเบิ่งไปชมมาพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ฮะก็สิขึ้นไปเฮือนไปซ่านเพิ่นเนาะไว้พี่น้อง นี่ก็คือเฮือนน้องเต้าเพิ่นพี่น้องเนาะหรือว่าน้องมะนาวอู้พี่น้องค่ะเอาค้ำไว้เบิ่งในเฮือนมันก็ อุ้ยเนาะ อ่ะเสาเฮือนไปซ่านเพิ่นมันก็เฮือนมันก็เป็นแบบเฮือนโบราณในพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ผาเพิ่นกับเนาะ โอ้ทุกข์เท่าไรบัดแห่งซ้ำคือเพิ่นเว้าได้เนาะ โดยกับครอบครัวเพิ่นก็อ่า เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากแน่ว่าซั่นเนาะก็ยังมาเป็นแบบนี้อีกหน่อยโอ้ยใจโตนสงสารทางครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเนาะ โดยอ่าขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ อ่าพี่น้องก่อนจะขึ้นกับมึงในพวกคันไดเพิ่นก็ ยันติดตกพี่น้องเอ้ย เนาะโดยขออนุญาตขึ้นเฮือนไปซ้ำก่อนเนาะพี่น้องโดย อ่ะเฮาก็สิได้เข้าหาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
คิวยาวเนาะน้องโฆษณานี่โพดโพโอ้คนดังประจำบ้านโคกแล้วป่ะ
แม่น <laughs> แม่น
เอ้ยคน
ป้าเพิ่นเฮ็ดปีสังเด้อะนะ
ได้ศาสตร์ใหม่ปู
อ้า
ให้เอามาให้นี่
อืม
ศาสตร์งามแท้ศาสตร์อันนี้
ให้เอามาให้ สิถามเพิ่นก็ไปจื้อได้บ่
คือชุก
ฮะ
คือชุกอันน่ะมาจากเจ้าอยู่
เว้าไป ให้เอามาให้บ่จับเจือขึ้นออกนู่น
โอ้ยเพิ่นฝากมาแต่ประเทศไทยพุ่น
ตู้ซิดปันสุกบ่
เออ
น่าตู้ซิดตู้ซิดชื่อเพิ่นเอานี่
เออ
คือชิ
ขวดสิ้นหมูเด้อจะอยากว่าในสะพักกะลำ
อืม
กินแล้วเข่า
นั่งไปเขาแรง
โอ้ยพอดีแล้วสัสิได้กินข้าวแรงเนาะ
แม่นเฮ็ดได้เอาน้ำเพิ่นน่ะ คือขอบใจเพิ่นน่ะ
ใจเด้อใจพร
อืมอืม
เออ
อาเมน
อ่า โอ้เนาะมันนี้มีแต่ยูทูบเบอร์เขามาเยี่ยมหลายคนอะไรเนาะ
อืม
เป็นจังใดเพิ่นเข้ามาได้
เห็นในคลิป
ดีใจบ่หรือว่ารำคาญ
ดีใจ
โอ้ดีใจ
อืม
คือมางามแท้แต่งตัวมาอาบน้ำใหม่บ่ เจ๊กึมเพิ่นมีแต่เว้าเด้อเด้อเจ๊กึมสิมาหาเพิ่นว่า
แม่น เพิ่นจือบ่
โอ้
เออ
จื้อฮอดเสียงเจ้า
พอก่อนพอก่อนมันสิขาวโพดงามแล้วซ้ำนะ
พอพอแล้วทำนะ
ตอนดูมันเพียงกันก็
พอพอพอ สิเว้าสุพังนี่ สิถามนี่เป็นได้ได้อัน
อืม
เป็นได้ได้อันนอนรับปกติอยู่บ่คืนนี่
รับอยู่
ทางแม่เพิ่นเป็นได้ได้ไหวหมูไหวหมาเศร้าหรือบ่ ห้องคอไปทาง
ยังยัง หากลับไปห้อง
ฮะ
หากลับไปห้องหากแต่งคันเช้านี่อีก
คือเห็นสบุญมาแต่งคันยังอีกซอน
แต่งคันนั้นห้องอันนั้นแหละ
ห้องอันจะเว้านะ
เออ
ห้องแล้วเป็นได้ได้บาดสิบ่อยากกินหมูอีกว่าผีตัวใหม่สิบ่มาบ่
กินหมูอีก
นั่น
มื้ออื่นเนี่ยเอาไปปล่อยเป็นโตรถมื้ออื่นนั่นแต่ไก่ตัวหนึง
อ้าว
อ้าว
ในห้องคันนั่นเอิกไปรถมัน
อ้าว
แต่ไปปล่อยมันจะไปทางไหนก็ยามันหมูกับไก่น่ะ
เอา
แล้วก็ปล่อยครับพ่อ
บ่หยัง
เออ
แต่ก็บ่หึงบ่นานกับนางนางนี่ก็สิดีแต่ก็สิปล่อยโชว์เลยเพิ่นปล่อย
ปล่อยออก
โอ้ยพังเบิ่งสันสิได้ถอดโซ่หรือบ่
เอา
เออ
คันว่าแนวน่ะ
แม่น
ว่าแม่นเนาะ
เนาะ
ก็รอดูอาการก่อนเนาะ
เออ
มื้อไรไปปล่อยแล้วบัดนี้
บ่ได้ข่อยข่อยบอกกับเจ้าข่อยสิให้ลิ้นเจ้าหน่อยข่อยบอกก่อนข่อยว่าแม่เจ้าก่อนข่อยจะถามอาการเจ้า
เก็บไว้ยัง
มื้ออื่น
อันปล่อยนี่
แม่บ่ปล่อยอันหมูเพิ่นน่ะ
มื้ออื่นว่าสิไปซื้อบ่ที่ไดมื้อนี้พักพักกันไปซื้อได้กับเขาเอ้ยบุญเพิ่นได้ไปซื้อ
อ๋ อ
ไปหาเลาะว่า
อืมไปหาเราซื้อหมู
จักไร
โอ้
พากันไปเบิ่งหมูเช้าขี่รถไปเช้านี่
เออ น่ะยังแหวนฮู้จักปัดจื้อเบิด เจ้าว่าน้ำไผว่าข่อยสิมาหาเจ้าน่ะ
อืม
เจ้าคือจื้อ
ฮะ
เจ้าจื้อบ่ข่อยสิมาหาเจ้าน่ะ
จือจริงปะ
อืม
จื้อเสียงปากจื้อเสียงรถ
บ้าโธ่จื้อเสียงรถ รถขอแล้วสิพาเจ้าอยู่ไทยรถขอแล้วไปบ่
ไป
บ่เมารถบ่ ฮะ เมาบ่รถ
บ่เมา เมาอยู่หอดอดเอาแล้ว
ปิ่น
อดเอา
ปิ่นหน้ามาเพิ่นจุบเจือกว่าเจ้ากะปิ่นข้างใช่เนาะ
ตู้ซิดปันสุกเพิ่นสิไปนำคันมือบัดพาไปเพิ่นว่า
มีจุงการปุ๊
เออวิทย์ผู้แรกเขาดาวพุ่นแหละ
บ่แม่นวิทย์ปีใหม่
แต่ว่าก็ติดตามอาการเนาะลางเทื่อว่าเพิ่นไปไหว้หมูไหว้หยังเพิ่นลางเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นแต่งคันเพิ่นเศร้าอะนะพี่น้องเพิ่นตามความเชื่อของเพิ่นน่ะนะเซากึมก็เออให้เพิ่นเฮ็ดตามตามความเชื่อเพิ่นไปก่อนเซาเซาเซาแก้วเอ้ย
โอ้โดยโดยบางที่เพิ่นอ่าให้เพิ่นเฮ็ดตัวนี้ก่อน ถ้าดีขึ้นเราก็
อืม แม้นเฮาก็บ่ได้ไปหาหมอเฮาก็บ่ได้เสียเงินเนาะ
ดีใจเนาะ แม่น
เพราะว่าการที่ไปหาหมออยู่ไทยมันลำบากเด้ขึ้นรถลงรถเซ็นปึ้มเซ็นบัตรเบิดมือเท่าค่ำก็บ่ได้กวดลางเทื่อคนหลายเบิดเวลาก่อนจังซี้นะ
แม่น อืม
อย่างหนึ่งเป็นของหมอล่ะมันมันบ่แม่นส่วนบ่แม่นเอกชนเฮาก็บ่มีเงินเนาะเฮาไปตามคนแบบอนาถาเฮาก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่นซะ
แม่น
โอกาสได้ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลจิตเวชประเทศไทยเนี่ยถือว่าโชคดีเลยแหละบ่ต้องกล่าวถึงหมอปลาเนาะจักลาวอยู่ไสหมอปลาก็ได้ซอกึมก็ได้ยินแต่ชื่อเลา
แม่น แม่น
เจ้าจักอยู่บ่หมอปลาน้องน้องโฆษณาบ่จักโอ้บ่จักเพิ่นเนาะพี่น้องคือว่าเงินเหียบ่เซาเฮ็ดได้แต่ให้เงินเหีย
เฮีย
อย่าไปไหนแต่เงินเหีย
ไปชื่อเตา
เอ้า
<laughs> ชื่อเตาห่านเพราะว่านมอดน่ะไปชื่อเตาจกเงินเนาะ
อืม
จกเงินเอาไป ลายได้เตานี่หาชิปต่อลูกเขยแล้วยังมืดชึ่มบ่ล่ำได้
โอ้เฮ็ดได้บัดนี้
หาชิปแต่แล้วย่อเตามาให้ก็จกเงินออกมาใส่ถุงจกออกมาเลย
อืม
เอาถอดเอาไว้หาชิปให้เรา
อืม
อืม
จักว่าเอาใส่ถุงบ่เบิดบ่ได้ได้ได้
มันจกลงเขา
เอ้า
ตกยันตกลง
เอาเนาะ
อ
ตามกัน
อื
ืม
เขาวงจรเขาก็ตัดเนาะเขาตัดเขาบล็อกถิ่มแล้วบล็อกถิ่มแล้ว
ม
อื
ก็
ม
อืมเนาะ
โอ้จะฮู้อีก
แต่เพิ่นก็ยังรู้
ตัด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 ปง
เขาตั้งเพชรตั้งได้ยังเป็น
โอ้ตั้งตั้งเฟซตั้งไลน์ก็เป็นพู้นน่ะ
อ้าว โอ้โฮ
เป็นได้เดือนได้เดือนนะ
เออ
กลัวฮอดข้อยได้สิคือไว้เนี่ย
เติมเงินก็เป็น
เติมเงินก็เป็น
มีโทรศัพท์ก็เป็น
อืม
อันเห็นในกล้องวงจรเขาบล็อกถิ่มว่าซั่นซะ
ชื่อโทรศัพท์ให้เด้อ
บ่ค่อยถามเจ้านะ
ฮะ
เจ้าบอกว่าเพิ่นเห็นในกล้องวงจรเพิ่นเพิ่นก็บล็อกถิ่มอันเงินเฮียน่ะเพิ่นบ่ให้เราเห็นเนาะ
อืม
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 ชื่อโทรศัพท์ให้เฮาให้เด้อ
เจ้าบ่ได้ไปถามคืนบ่
ไปถามไปถามเพิ่นว่าบ่เห็นเพิ่นว่า
เออ
แต่ขอเปิดกล้องมึงนะก็ว่า
อ๋อ
เดี๋ยว
เปิดเพิ่นก็เปิดให้พบมันย่างเอาเงินให้ค่าเตานี่ก็แรกก็นี่ก็เอาเงินเลขทั้งถุงนี่ก็ย่างหิ้วเตามาเลยนะ
เดี๋ยว ยินบ่
เงินจำพกชิ้นน่ะบ่ได้เบิ่งของแนวเอาใช้พกชิ้นนี่จึงถอดออกเลย
เออ
เย็บเอาใช้ในบ่เบิด
และ อาเฮียลายดีบ่
เอาเงินกีบก็ล้านสองเฮ้ยบัดเงินบาทก็หก
อืม
หกพันห้าเนาะ
ป๊า
ชิดไปช่อย่
โธ
ชิดไปช่อย
เกือบหมื่นเด้
อืมเกือบหมื่นบาทเจ้าจะไปยัดใส่แม่ยัดใส่เสื้อซ้อนน่ะมันต้องหาธงแบบพายก็ได้พายข้างพายหยังพายใส่ตัวเองหั้นนะเวลาเขาสิ
บ่ได้แม่นถุงนะถุงน้อยเฮาห้อยใส่คอสิได้ใส่ถุง
ทงห้อยสิแหละแต่ว่าเวลาเพิ่นสิเอาเงินน่ะต้องจกออก
เออ
อืม
ใส่พกสินก่อน
ใส่พวกชิ้นก่อนเดี๋ยวถอดเอาไว้หาชิปให้เพิ่นบัดนี้
โอ้ย
อืม
บัดนี้บัดลุกมาบัดไปมาเลยบ่ได้เบิ่งแค่อันชิ้นนะเฮาสั่นลงกันเฮาสิเก็บเบิดบ่เบิดได้
อืม
เคลียร์เบิดเกลี้ยงเลย
มันเกลี้ยงเลยเงินนั่นน่ะ
อ้าว
เงินจนสิฮอดเจ็ดพัน
อื
เงินจะเจ็ดพันเจ้าคือหู
เอ้า หกพันน่ะก็มีอีกมีอีกด้านหนึ่งอีก
อืม
ด้านด้านช้องมันกีบอะ
เจ็ดพันแปดพันพู้นแล้วเนาะ
แม่น แปดพัน
เป็นเงินบาทกับแปดพันพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเด้เพื่อสิได้เงินแปดพัน
ซื้อโทรศัพท์ไปให้เด้อ
โอ้ยพาไปหาหมอซะก่อนเช้าซะก่อนจะมาเรื่องโทรศัพท์ซื้อให้อยู่ดอก
อืม
บ่ยากบ่ยากเช้าซะก่อน
แม่น
อ่ะ
ให้ดีให้เซาก่อน จั่งดิ้นโทรศัพท์
อืมดิ้นหลายบ่ได้เด้ เฮาต้องเวลาสมมุติว่าเจ้าไปหาหมอมานี่เจ้าก็ต้องได้กินยานอนพักผ่อน เพิ่นบ่ให้จับโทรศัพท์ได้ตาลาย
อืม
อีกอย่างหนึ่งเด้อ ถ้าสมมุติอยากให้อัน YouTube เนาะแต่ละคนค่ะมาเยี่ยมน้องเฮาซื้อผักซื้อเป็นพวกผักผลไม้เอาบ่อยากให้กินพวกเป๊ปซี่น้ำหวานมันก็บ่ดีกินหลายเจ้าแก้วมันมีน้ำตาลเด้
แม่น
มีธาตุน้ำตาลจนเป็นเบาหวานเนาะพี่น้องแบบว่า
อ๋อ ส่ำนั้นแบบว่าน้องก็อยู่แต่หม้องเก่า
แม่นเฮาบ่ได้ย่าง
บ่ได้ออกห่างกายไปไส
แม่นบ่ได้ออกกำลังกายบ่ได้เผาผลาญร่างกายบ่ได้เผาผลาญแคลอรี่
โอเคไว้สิกินเนี่ยเอา
แม่น
แล้วจึงกินกินพวกยาพวกหัดแล้วจึงกิน
ถ้วยมาเนี่ย
เออกินยากินนี่บ่
กินพวกหัด
กินกับหยัง
ตำมะทั่ว
โอ้ถั่วบ่แซ่บเราตำบ่มี
อื
ใส่กรอก
น้ำตาลบ่เค็ม
ม
เอ้า
บ่แซ่บ
อืมมื้อหน้าชื่อหุงมาตำนี่เด้อ
อืม
น้ำตาลบ่เค็มหยังครบเครื่องนี่เด้อบ่ริมลั่น
อืม
อืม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 
พู้ เพิ่นอยากแบบนั้น
เพราะว่าคันได้ไปหาหมอมานี่
อืม
คันสมมุติเขาไปหาหมอมานี่สแกวไว้เพิ่นให้พักผ่อนเด้เพิ่นบ่ได้ให้คนมานั่งเว้าหลายไปสิได้มัน ต้องการความพักผ่อนหลายๆเว้าหลายสับสนเสียสมองมันทำงานหลายเด้
โอ้ แบบว่าต้องการให้น้องนี่มีการพักผ่อนแหน่
แม่น
บ่มีการคลายเครียด
มันแบบคือจังเว้าหลายสินะมาเว้าหลายเว้าหลายบางเทื่อก็สับสนสมอง
แบบคือว่าอัน อาจารย์อาจารย์นั่นอาจารย์ยังอาจารย์มุนทาเนี่ยเนาะ
อืม
งั้นเราแบบบ่ให้ไปมากวนได้เนาะ
เป็นหยัง
แล้วแบบ ม่วนอยู่ม่วนแบบเราบ่อยากปากบ่ปากเลยเนาะ
ไผน่ะ
ครูมุนทานี่
ครูบุญท้าเพิ่นว่าว่าเวลาคนมากวนได้ก็ปวดหัวปวดหยังอะไร
ครูมณฑาไส
เออ
พาไปโบสถ์ไปที่เพิ่นแล้วครู
มุนทา
โอ
บุญท้าสอ้น
ถ้าเราคนมาดินได้มันม่วนเลย
เออนะครูสาววันทา
อืมอืม
ครูบุญท้าได้เพิ่นครูบุญ้ท้า
โอ เพิ่นหักจักเลย
จึกจักเบิดแล้วสแก้วจักเบิดเพิ่น
อืมจักเบิดนี่เนาะ
อาจารย์เตี้ยเนาะไปกันนะอาจารย์เตี้ยไปเวียงเนาะ
อืม อืม อืม
ไปดีบ่สะกึม
ไปดี
ไปหั้นแหล้ว
เอ้า
จักเบิดจื้อเบิดหั้นแหล้ว
อืม
บ่ได้เว้าซื่อๆได้ว่าไปเลยเรามาแต่เวียงจันทน์
ไปไปหากนมาได้สองสามเดือนเลยเนาะ
โอ
เพิ่นเพิ่นไปอ้ยู่นำแม่วงมานีมีโรงแรมเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแบบ ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นไปอยู่นำหั้นนะ
โอ
งานบ้านเนาะ
้
งานบ้านบ่ เพิ่นให้เจ้าเฮ็ดหยังแหน่
คนมาพักห้องเลย จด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 แล้วก็เอาเงินของเขาค่าห้อง
เออเออๆๆๆ
ห้องเช่าเด้ เขามาพักห้องเขามาแต่หาเงินเดี๋ยวเขาพักอยู่หัน ผมพักห้องมาแต่พักอยู่หัน
อืม อืม
วันชีว่าขายตูขายตีเขาบอกชาวอันชาวเมืองเนาะ
อืม
เขานี่ขายตูขายตีมัน
อืม
โอ้ย
ก็ดีก็ได้เลย
หาแนวเว้าเว้าโลๆเลย
โอ้ย บ่จักไปช่างก็เว้าเนาะ
เนาะ มาถ้าไปขายตูแล้วก็มันก็ดีก็ได้ใช่ไหม
เออ เออ
แต่กูไปใส่ในลายหุ่มมาใส่เขาอ่ะนะ
เออ
ไม่ใช่นะ
เว้าไปโลเลเนาะ
อืม
เว้าไปจักที่คนก็ได้
ว่านี่แหละว่า
อืม
ผู้ปากแปลกเอ้ยวะ
แต่ เออคนบ่มีระดับการศึกษาเว้าไปซั่นแหละ
คือเขาบริเฮียนนี่ดิ
เออ
บ่จักไปสั่งก็เว้าก่อนแหละเนาะ
อืม บ่เราไปอีหลีเราไปอยู่เวียงจันทน์เราไปวังวงวังเวียงเราเลยไปเที่ยวเจ้าเคยไปบ่สาวแก้ววังเวียง
บ่ได้แต่เวียงจันทน์ข้อยยังบ่เคยไปเทื่อ
บ่ว่าในคลิปน่ะ
น่ะ
อืมออกนอกคลิปอีก อ๋อตะ
ถาดพูนเนาะ เราเป็นเจ้าของถาดดิ
เออเว้าไปอีกแล้วบัด
เอา
ไปแล้ว
เจ้าของถาดพูนพีน
เอา เอา เว้าไปเด้อสกุลไว้ปาน
ข่อยจะไปวังเวียงจะไปเที่ยวไสแหน่
อืม
ไปเที่ยวไสแหน่วังเวียงน่ะ
ไปเที่ยววังเวียงกับเที่ยววันเกิดกลางคืน
วันเกิดไผ
วันเกิดพี่น้องเพิ่นวันเกิดน้องวงวันนี้
เออ
อืมอืมอืม
เมื่อเข้าไปก็มีเป๊ปซี่น้ำแน่
อืม
เป๊ปซี่แบบนี้เพิ่นเอาไปพักไปลูกก็หลายหลายคน
อืมอืมอืม เออลูกแล้วนะ
หลายคนคนละพักกันเนาะห้องลูกว่าเนาะเขาโบสถ์เด้
เออ เออเออเออ
ปัวพระเจ้าเด้
อืม เจ้าบ่คิดฮอดเราบ่
พี่น้องอยากให้เรามายามเลยดิ
อืม เออแล้วสิบอกเรามายามเด้อ โอ้ จื้อเบิด
เพราะได้บัตรบัตรมันมาเพิ่นเพิ่นห้องเพิ่นให้แบบเวลาเพิ่น ถ้าแบบแบบปิดอะไรแล้ว กูจะเมื่อแล้วแม่บ้งนี่กูกูจะเมื่อแม่บ้งนี่กูสิฮอด
เออ
มึงบ่แม่นแม่กูมึงบ่แม่นแม่กูแม่กูก็บ้งมานี่
เออ
เออ
บ่ให้บล็อกถิ่มชีวิตสิได้แล้วบ่ให้ติดต่อกับอันนี้
อ่า
อืม
ก่อนช่าง
อืม
ช่างงัวไปหาคุยพลังปริง
ไผอะนะ
นี่ไปหาคุยพลังคุณนะ
อืมเพิ่นบอกให้ต้นไปหาคุยกับพลัง
อืม
โอ้เพิ่นได้เคยพลังบ่
เออ อืม
เออน้องชายก็จะได้เคยพลังบ่ในหัวเด้ อืมบ่ให้เข้ากล้องแล้วบ่เข้าน้องชายก็จะได้น้องจะได้ไอ้เคยพลังบ่
จับแต่แว่นเบิดมือให้เนาะ
โอ้ยบัดเพิ่นสิไป
เออ
บ่วางบ่แว่นน่ะ
เอ้ยเอ้ยน้องได้ว่ามึงเคยไปบ่วะตั้งแต่พ่อของพลังมึงสิตื่นแล้วกู
ไผ
จื้อเลยบอกเอ้ยน้องว่านะมึงบ่เคยไปได้ว่ะ
เอ อ
ขันกูเป็นลูกมึงแข่งกูทันดอนยังไม่ไปเทื่อว่ะนะลุง
อืม
เออเพิ่นก็ได้ว่าหยอกลูกก็บอกบอกลูก
เป็นนี่ใดก็ไป
บางเวียงทางตันบ่มีทาง
บอกหลาน
อืม
ทางเขาทำ
อืมแม่นได้สาวแก้ว
แม่นบ่
อืมถ่ายรูปเนาะ
แม่นหั้นแหล้วเออถ้ำ
อืม
อ่า
มีบางเวียงมีแต่ถ้ำเด้
อืม มันจะทำแล้วก็เป็นน้ำตกตูดอ่าอ่าลงมา
น่ะ
พาไปเที่ยว
พอดิน
อืม
น้ำตกว่ะ
สงกรานต์พอแห้ง ลอยกระทงพอแห้ง
อืม อืม
ข้อยว่าละจักเบิดเนาะสะกึม
จักเบิดหั้นแหล้ว
แม่น
ไผมัดผมให้มื้อนี้
มาเด้ง
คืองามแท้คือบ่เปียคือเฮ็ดวาน
เขียให้แน่จ้ะ
น่ะ
เอ้า
ใช่ได้เด้
เขียให้แน่
เพิ่นจะขอเปียผม
ยาเราบ่เปียกยาหากระพื้นพวกหันเด้
อืมเออนะอืม
อาบน้ำหากระพื้น
งามเลยยาดอก
โอ้ยมัดก็งามอยู่
งามเลย งามแล้วงามแล้วเอองามงาม
อุ้ยน่ะ มึงเนี่ยผมเพิ่นก็ยาวงามคักซ้ำมึงเนี่ย
อืม ข่อยโลดสะออนผมแล้วสาวแก้ว
แม่นมึงเนี่ยอ๋อผมเจ้ามันยังคือคักแท้น่ะ
อืม
ลูกวะใส่
ดู
รก
อ่อนเลย
งาม
ใส่ใส่หัวใส่วัน
อ๋อสระเองบ่
ยามเวลาเพิ่นมาถ่ายคลิปหนังดีๆเด้ออย่าเฮ็ดเด้ออย่าแหงนะอย่านั่งงะแข้งงะขาเด้อมันไม่สวยเข้าใจไหม
นั่งแบบนี้
เออมันไม่งามเออนั่งได้ก็นั่งเออปกผ้าไว้จ้ะล่ะ
เออ อืม
มาถ่ายไอ้เจ้ากับมัน
ถ่ายเอาข่อยเพียง
จะถ่ายเอาถ่ายไอ้เจ้า
อือฮะ ดังเลยน้องโฆษณาดิ
หลังให้นักร้องเนาะ
ดังแล้ว
เป็นนักร้องบ่ เอ้าบาดนี้
อืมนักร้องมาแต่ไสอีกบ่
เป็นทั้ง
เอาท่าก็เอาเขาได้ตู้ใหญ่นะ
เออนะ
ไปปืนตามบ้านแต่เมืองเอาเขาได้
เอออาตัวบ่
เอา
อืม
ไว้บ้านคู่บายได้นะ
เออเออเออแม่นแม่นแม่น
โอ้ยก็แม่นได้สะกึมเว้ย
เอา
อืม
แม่น โอ้เพิ่นตั้งจักเบิดอดีแหล้วบ่แม่นว่าอันนั้นเนาะก็แม่นความเพิ่นอยู่เนาะอาทั้งพ่อเพิ่นเด้เนาะ
เมืองไผ ไผมีงานมีงานอะไรกับหาตู้เอาท่าก็ได้เด้อ
อ๋อ
ตอนแรกคาเซานะ
กาตู้ตินเหล่าเบียร์นะ
เออ
หลายตึบ
ตอนแรกเขาสิไปเซา
อืม
หลายตึบเลยเขาไปถามเรา
อืม
ถามมึงเด้อบัดนี้เด้อ
ใช่เนี่ยพี่น้องอากาศมันอุ่นลงแล้วบ่หนาวคือสองสาม
ตู้
แม่น
มื้อก่อน
ตินของเราดิ
มามันเสาแก้ว
เหล่าเบียร์ไง
นั่งสั่นกับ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 ได้เพิ่นน่ะเป็นหนาว
แม่น
มือน่ะ
ข่อยมามื้อนั้นสาดเพิ่นก็คือสาดผืนเก่าบ่แม่นตัวนี้เนาะ
สาดสาดพื้ตัวนั้นผู้ผู้ ข่อยอันนี้ข่อยซื้อมาให้เพิ่นอันนี้
เออแม่นๆอันนี้น่ะโอ
แม่ข่อยซื้อมาให้เพิ่นตัวน่ะ
้
ตัวนี้ตู้ซิดซื้อมาให้ตู้ซิดปันซุกได้ยังเนี่ยมาให้มื้อนี้เว้าสู่ฟังดู
ขนมอะไรก็ มี
อืม
ใครอยู่
ไข่
อืม
แล้วก็แนวกินนี่แหละหลายอย่างอยู่
อืม
อืมถือว่าอิหยังคือมีข้าวบ่ทางนั้นน่ะ
ข้าวพี่ไอ้
พี่อ้าย
ข้าวเพิ่นมา
เตียงอะนะ
เพิ่น
ซอย
พี่ไอ้เตียงเอาให้
เออพี่อ้ายเตียง
พี่ไอ้เตียงช่วย
โอ้
เอิ้นเอิ้นพี่อ้ายบ่เจ้าน่ะ
เอาพี่ไอ้เอาเอื้อยเอา
เอื้อยโตบ่น่ะสสบายน่ะ
หรือเอื้อยหรือน้องอือ
เออเต็งบ่จักได้หากะฮู้ได้
เอื้อยได้นะ
เออ
อืม
แต่ว่าบ่บ่บ่คือกันไปเนาะ
แม่น
กับเขาสบาย สบุญเพิ่นปหนาคมเพิ่นผู้นี้คือพ่อบ่ พ่อหนาคมบ่
นักคมแหละ
เออ
หากค่อยว่าคืออย่างหนึ่งคือความงามเนาะ
คมคมนะ
อืม
ไปชับแล้วไม่ยังไงคางนี่
โอ้โห
เอ้า
บ่ลงกันได้ครับนักคมเจ้าให้ให้
<laughs> โอ้ยพี่น้องงามเด้ยิ้มกันสำนางสาวไทยแขวเขิวเราสาวสาวแก้วเว้ย
<laughs> โอ้ ยงามเลย
เพิ่นคนก็คอมเมนต์เขามาเนาะพี่น้องเอ้ยคันเศร้าเนี่ยขอสมัครเป็นลูกเขยแม่เฒ่าเด้อเพิ่นว่า คักขนาดโอ้ยอันผู้อันสิมาคอมเมนต์ว่าเขาเป็นลูกเขยแม่เฒ่ามาปัวเนาะน้องอันน้องอันน้องเต้าก่อนเด้ออ่าผู้บ่าวเว้ย
ปัวให้เพิ่นเช้าก่อนเนาะ
เออจะมาปัวซะก่อนเป็นคนดีเจ้ามาแต่งเอาโลด คักขนาดผู้คอมเมนต์ก็ได้ยังว่าโอ้
อืม
ยว่ะ
เพิ่นก็คนผู้จบผู้งามเด้บ่ว่าคนงามจบเจือเนาะ
อ้ายงามเด้ คนสูงอีกสูงกว่าข่อยเด้
แม่น ไล่แบบเลยเพิ่นน่ะ
อืมได้แบบ เนื่องตะเวน
บ่งามเพิ่นนี่บ่งามสิไปไสยืงแต่แว่น
ไว้หน้าให้หลังบ่
แม่น ขี้ได้บ่อนใดก็รูปออกพู้
อืมที่จริงแล้วเป็นลูกกกเนาะ
เออ
เออแล้วก็เขาสิบอกเด้อว่า อันบอก YouTube เนี่ยว่าคันอยากซื้อของมาฝากก็บอกยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะพี่น้อง F เนาะ
แบบนี้เนาะเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นมักบ่แบบนี้น่ะ โอ้
เป่งบน
หมักหมักเขาเอิ้นว่าหมากหยังกอหมัก
กรำบอก
หมักเขาเอิ้นว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหมักมะละนะสาวสาวแก้วมะละแล้วก็ภาษาลาวเอิ้นหมักซะเวอร์ว่ะ
แม่นแม่น
แล้วก็ใส่ผักกาดขาวนำ
แต่ส่วนมากบ้าน
อืม
ส่วนมากบ้านเฮามันสิบ่มากินแบบนี้เนาะ
ขั่วใส่ชิ้นหมูกับกับบ่มันเพราะว่าห้านนี้เซากึมก็ซื้อกินประจำบ่เพราะบางเทื่อเซากึมแบบบ่มาเฮ็ดข้าวนะสาวแก้ว
โอ
ซื้อมาแต่แต่ในเมืองอันนี้
้
คนในเมืองเขาเฮ็ดขายยามแมลง
ไปงานกล้องได้บัด
ไปงานกล้อง ให้เซาซะก่อน
เอ้า เออว่าสิถามอยู่คือมาใส่ชุดอัน อันนี้วันนี้ เอา
ฮะ
ชุดงานนี่
ที่หน้างานอูเนาะ
อืมงานอูบัด
ไปงานโอวันนี้ เอ้า สิไปห้องงานโอพุ่นได้มัน
ไปถ่ายคลิปเพื่อกันได้บัดได้
มันนี่นะ
อืม
โอ้เศร้าไวๆเด้อเสยเด้อไปนำกันเด้อ
เวลาอัน
กำลังหาเลาะเบิ่งเพื่อนคนถูกคนเนี้ย
ไผเลาะนะ
อืม
เอาอีกแล้วอยู่นี่ดีอย่างหน่อยช่วยแล้วเนี่ย
เออเราเป็นยังนะ
เรามีเขากินเราประเทศหน้ากินหน้าอยู่ไปได้สองสามโชก
อื
กุ้งกินไม่ได้แล้วมานั่งโคเฮาเนี่ยถ้วยหนึ่งสองถ้วยแล้ววะ
ม
เอา
อืม
เจ้าก็แบ่งละบ่
เอาว่าฉันได้ได้เขาก็ เนี่ยยังเท่านี้ว่าตักเดี๋ยวเรา มาสิบอกแล้วก็ไปช่วยเราวะ
ค่าซุ่มเฮา ค่าซุ่มเฮาไปหาหมอนี่เฮานั่งถามหมอเบิดมื้อเลยเด้เบิดมื้อเท่าค่ำเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตนี้ใช้โลกเพื่อสิได้ยานจนค่ำพุ่นแหละแล้วก็นั่งได้ปกติบ่ถ้าเฮาไปหาไป
นั่งนี่บัดนั่งกันยันบัดบัดมื้อได้ยังไปเนาะ
ห่วยบ่มื้อและ
บัดเช้า
เออ
บ้านเขาก็สิไปบ่ซะ
อืม
รถตำด้วยบ้านเขาบ่คือบ้านเฮาเด้
คันไปนี่เจ้าสินั่งอยู่หม้องเก่าอยู่บ่
อืม
ย้านแบบว่าเจ้าแบบ
บัดพาไปก็เมื่อยบุญโน่นสวรรค์นั่น
แล่นไปเลยนะ
เป็นพานั่งก็นั่ง
บ่ไปแล้วว่าเนาะเพิ่นพานั่งก็นั่งแล้วว่าเนาะ
เป็นพา ไปก็ไปเป็นพาขึ้นก็ขึ้น
เพราะว่าเวลาเฮาไปอย่างในนางเบิดมื้อเบิดเว้นพุ่นแหละ
อืม
เอายาอันนั้นแหละหมอนั่นแหละให้กินถาแล้วก็ให้
เจ้าก็อยากเศร้าอยู่บ่นะ
นอน
อืมอยากเศร้าอยู่พุ่นน่ะเจ๊กึม
เอาพระราชทานผู้มันมือได้ดิพระราชหินมือเด็กหัวแตก
อ้าว
แตกยืดย่อยหน่อยหนึ่งเช็ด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 ไปหาไม่ไรดิ
อืม
ไม่ไรมาปอกในถุงเว้นดิดูถุงเงินเก่งกินนะกินกับจานเตี้ยนะ
เออ
อ๋อ
เก่งกับเราแล้วขาประคอไตหัวแล้วเอาสายเกียวว่าเปาะเปาะเสียหวานเต้นไปที่ประคอ
อื มเขาอาจารย์เตี้ยนะ
จานเตี้ยใส่ใจหัว
เราให้ได้ได้
พักพักบ่วงเราไม่เคยกินเหมือนโทรถามก่อนหน่อยเก่งให้ป้ามันเป็นยังเป็นยังว่าเมื่อวะ
อืม
เก่งเงี้ยน่าแซ่บอยู่อ่ะ ไอ้จีน่ะโทรหาอีกก่อน โทรหาก็ยันเบื่ออะไรเบื่อเราเคยกิน
เอาขอโทษเด้อบ่แม่นพี่น้องบ่แม่นว่าหัวควันเนาะ
อืมบ่
<laughs> แบบเพิ่นฮู้เบิดทุกอย่าง
เพิ่นเพิ่นว่าสเตี้ยอะไรสิแกล้งประคอใส่ผักบ้วงเพิ่นจะมันเบื่อเพิ่นน่ะเพิ่นโทรถามก่อนเพิ่นว่าโทรถามไผน่ะ
โอ้
ก็ถามอะไรเอ้ยคำก่อนเลย
เออโทรถามประคำก่อนอย่ามันเบื่อโอ้เนาะ
อืม อืม
เพิ่นตั้งจักบ่ได้เจ๊กึมไหม
จักแล้ว
ว่าบ่
ถามว่าผักม่วงม่วงแต่ว่ามันขม
อืม
อ๋อผักบุ้งมัน
ผักม่วงเฮาน่ะมันบ่ขมผักม่วงบ้านเฮาน่ะ
ผักบุ้งเนี่ยคือขม
ไอ้ผักม่วงขมยังไงน่ะเบื่อน่ะ
อ๋อ
ผักขะแยงแกงใส่ปลาแซ่บมันเอาแกงอยู่แซ่บอีดีบ่
อืม
แกงปลาคอเนาะผักขะแยง
เนาะ อืม
ขะแยงสิอู้ปูอู้ปลาแซ่บไปเช้าเฮ็ดว่ะ
อืม
อีดีนะเพิ่นเด้อีเลยดีคืออีกระเราแล้ว
เป็นบ่เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่
คือกับเรา คือเราสัตว์แซ่บ
เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่อัน
ก็บอกก็เวกก็บอกก็เวก
เออคืออิสดาวเพิ่นว่าเพิ่นว่าเออเพิ่นสเตียคืออิสดาวเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นคืออิหยังก็เอียงอันแสดงนะอินุหินนะอินุหินนะบ่
ชื่อดังดังกี้นี่ดังไพ่ดังกระเรานี่
โอ้ย
สะเดา
กระเราอีสานคนอีสานนี่
เออ
ไปตัดผมพิงนี่ยังคือ
เออ คืออิสะเดาเพิ่นน่ะ
เพิ่น สร้างจำเนาะ
อืมจำในหนังอืม
จำได้เบิด ถือว่าความจำเพิ่นนี่ยังแบบยังคง
ดีเบิดสาวแก้ว
ดีเบิดตลอด
น้ำนี่ว่าจะบอกมากินได้
แม่นยันตุ้ยเด้อบ่ให้กินหลายพอให้กินน้ำเปล่า
เพราะว่าเจ้าก็แบบว่าอยู่แต่บ่อนเก่า
อืม
บ่ได้ออกแรงงานไปไสเนาะ
เจ็บบ่ขานะ
อืม
เจ็บบ่ขาเขาจะจะใส่นะไป
โม่
บ่ได้เจ็บบ่ได้บวมบ่
เขากินยานี่มือเนี่ยมันตุ้ยนะจนบิง
อืมบ่บ่ได้ย่างเลยนี่ขาบวมพี่น้องบ่เด้อ
แม่นเจ้าบ่ได้ย่างเด้
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขาบวม เราบ่ได้ย่าง
บ่กินยามันบวมไหมนี่
บ่ได้ให้เราย่างเลยบ่
บ่ได้หยัง
ใช่ว่าสิมาปลดให้เราย่างเบิ่ง
เออที่ว่าอ้ายมันเอื้อยมันเราอื่นเด้อมาแต่บุญท่ากันบ่อื่นเช้าเอื้อยสิมาปลดให้ย่าลงอาบน้ำอาบใน
อ๋อ
ชาหัวชาหางในพาเที่ยวน้ำเดินน้ำเดินพุ่นน่ะ
อ๋อ
แล้วบัดบ่บ่มาปล่อย
เพิ่นยังไปเวียกเพิ่นอยู่
อืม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 
ไปเวียก
ไปเวียกไปงานเพิ่นอยู่
เวลาน้ำในจะเอาขึ้นมาตั้งเฮือนเห็นได้คือเห็นใดอยู่หลุมผมมันเอาขึ้นบ่ได้บ่
ใจเรื่องแต่ก็ผู้หนึงก็ย้อนอยู่ตารางผู้หนึงก็หิวเทิง
หิวเอ้า
หิวเอา
ยื้อเอาให้กัน
อืม
คือเซากึมพาขึ้นมาทางเฮือนพี่น้องกี่พี่เซากึมรีวิวบอนบอนใดเนาะบอนคอกใดอะ
อ๋อ
แจ๊กแจ๊กเม็ดแต่เทิงขึ้นมาคันว่าใส่ท่อยาวขึ้นมาก็ได้อยู่เนาะใดน้ำขึ้นมาโดนเนาะ
ได้ขุดท่อขุดท่อพังดินเนี่ยเอาขึ้นมา
บ่ค่อยซื้อสายยางยาวมาให้เจ้าสายยางยาวบ่มีบ่แม่น
ประมาณ
น้องเต้า สายยางยาวๆอันแบบเป็นอันสายยางอันต่อน้ำขึ้นมาเทิงได้หั่นนะบ่
สีดน้ำอะ
บ่มีบ่มี
มีบ่
อ๋อ
สแล้วไม่กี่หิวขึ้นเอา
เออมีแต่หิว
คือว่าห้องน้ำก็บ่มีบ่
หิว บ่มี
ไปเข้าใช่ซะ
เอ้า
เดี๋ยวมึงเทื่อกลางเว้นกลางเวียงกับพุ่นแหละแล่นไปพิมพ์ซ่าพุ่นแหละ
ป้าพุ่น
ป่าพุ่นแหละ
ป้าไกลสมควร
ห้องน้ำอยู่ที่ประสาทพี่น้องเอ้ย ตายขับปวดถ่ายกันขับก็คือเฮ็ดจังได๋เสาแก้ว
เออกลางค่ำคืนก็หาขุดน้ำมันนี่แหละเนาะไป
อ๋อ
เฮ้ย
บ่ได้เด้กลางค่ำคืนไปยาก
ข่อยบ่ไปได้พี่ประสาทเสาแก้วเว้ย
โอ้ยข่อยคือกันได้แต่กายกลางเว้นข่อยยังย้าน
เนาะคนหัวยังลุก
เอาไปจานทำไปคืนนึงได้
เอานะ
เอานอนจับไก่ทำมาต้มด้วยมันดึกดื่นเข้ามา
อ๋ออ๋อโต เก่งแท้
เนาะเหม็นนี่เนาะ
โอ
เย็นอ่ะนายใหญ่ขึ้นไปห้อง
้ อืมแต่ข่อยยังบ่ได้กล้าไปได้ทางนั้นดีนี่นะ ข่อยย่าไปแล้ว
กลางคืนน่ะยังมาได้
อุ้ย
มาดึงอยู่ดิ
อืม
ห้องน้ำนี่บ่เคยมีแต่ใดแต่ไรเนาะ
บ่มี
บ่มี
โอ้บ่เจ้าได้สักเข้าห้องน้ำแต่ได้ซะ
ถ่ายแล้วหนีแล้ว
ถ่ายลงนี่
ไม่เพิ่นแม่น
เออให้แม่เมียน โอ้ยเนาะพี่น้องไอ้แม่กับ แสนเมื่อยแสนลำบากอยู่กับลูกต้องใช้ความอดทนความพยายามสูงได้เพื่อสิแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
อ๋อ แม่น แบบนอนกลางคืนบ่ได้กางมุ้งบ่
กลางแต่แม่นั่นมันดูบ่ได้กลางเหมือนของแนวกลางมันเย็นว่ามันทึกมันหยัง
เจ้าบ่ได้มียุงบ่
มีแล้วคือดิ่งอิงอิงอยู่
เอ้าคือบ่ให้เพิ่นกางให้
กลางเขาแล้วบ่แดงนี่
อืมจ้างเพิ่นแน่
แม่นความกางให้เพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวเชื่อปูเขาเนาะ
แต่ว่าแต่ว่า
แม่นความ
เออ <laughs> เอาเสื้อมาปูให้แน่
แม่นเราก็อยากนอนเชื่อคือกันแน่นอนสาดก็เจ็บหลังเนาะ
อืมมันเจ็บหลังเด้ อัน แต่แต่เฮ็ดไหวหมูไหวไก่มันตั้งแต่เพิ่นเว้ามาเฮ็ดฮีตคองประเพณีตามผีตามเสื้อผีนี่ อาการเป็นจั่งใดเฮาถามแหน่
ก็นอนรับอยู่เช้านี่ก็เป็นช่วยพุ่นแหละไข้ยอยไข้อยู่
ดีขึ้นเออ
เอาบัดปกติอาการในสสิกะสิได้สอดถอดอยู่บ่โซนี่อาการที่เฮา
อ๋อ
ถึงว่าพังไปเนาะอันนี้ก็ยังแก้ยังบ่นั่นได้เนาะมันเลยว่าไปหาชื่อหมูอีกตัว
ได้เฮ็ด
โอ้แบบแก่ยังบ่เบิด
ก็ว่าไปเรื่อย
ยังบ่เบิด
ยังบ่เบิดขอบเพิ่นเพิ่นหัว
อ๋อ หากรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่าบ่
แต่งแก้หาคนแต่งแก้บัดนี้
อืม
แต่งแก้ยังบ่แต่งเทื่อ
เอาแต่งแก่อีกแล้วว่าผีเสื้อผีว่าผีจำผีผีเสียเศร้าก็คือบ่เศร้าซะ ยังสิแต่งแก่อยู่บาดนี้
เช้าแล้วสิว่าให้เช้าแล้วแต่เพิ่นสอนว่าเช้าแล้ว
อืม
เอาเศร้าซะสิได้ถอดเด้อ
เอาแล้วจะกึม
อืม
เศร้าเศร้าซะสิได้ถอด
เอาแล้วจะกึมไว้บัดนี้
อืม
เพิ่นจำคำของเจ้าเว้า
เพิ่นยังกินน้ำตาเกือบเกือบหน่วยบาด
ไปจังหนึ่งแบบนี้แต่เก่านั้น
เอาคือว่าอยากหายอยากหยัง
อืมบ่อยากให้ชื่ออยู่
อืม
ตาเฮาว่าท่านี่มันเลงดิ
ถ้าเออทาทาอันมาคาร่า
อืม
ทาขอบ
โอ้
ทาสีตาแล้วมันแสบบ่
บ่บ่ได้แชฟมันแบบว่าพับตามันเลง
โอ้มันเป็นอันนี้กับตานะ
เอาสิติกบ่
ออกเลงตาเลงครึ่ง
ดูดู
โอ้ย
เชื่อนี่เชื่อตาเลงได้นี่
เอ้า
อันนี้
อือโอ้ยฝ่ายพี่น้องเขามีคนตาแดงเบิด ลูกสามารถเขามีน่ะตาแดงเบิด
อืม อืม
ตาแดงเบิดได้
อืม
มันมีได้คนตาขาวไม่ใช่คนตาแดง
อืม
คือทานไพ่ดอกเด่น
เอ้า <laughs> คักบัดนี้
บ่เป็นญาติแล้วบาด
แม่น
ห่วยสปบได้นี่
มีแต่สิปบแล้วเนาะสะกึมเนาะ
แม่นเลงอีหลี
อืม ขาบวมพี่น้องไอ้ใส่ นางบอลเก่า
แบบว่ากลับเพิ่นอยู่แต่บ่อนเก่าเด้
แม่นขาบวมเด้อพี่น้อง
เพิ่นอืมเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ
อืม
ครับแข็งแล้ว
บ่ได้ออกแฮง
ขาหับแขกโอ
โอ้
ยสมาจบแท้
้ เพิ่นมานี่ก็บ่ได้ฮ้ายบ่ได้หยังอาละวาดอะว่า โอ้ยถือว่ารับแขกดี
เฮ้ยเราสิเราฉันเราแหงแพงกับข่อยคือจัง
ถือว่ารับแขก
เราซอกกึม
กินให้เบิดกันให้หน่อยเดียว
ดีเด้นี่
เอฟ ซี ว่าซอกกึมถือกันดีเนาะกับน้องเต้าค่ะว่าโอ้ยบ่แล้วโอ้ยว่ะ
อืม
พอพอแล้วพอแล้วกินแล้วแท้ มันสิหืม
ให้ป่านว่าลูกจะอ้วนแท้บ่นึงเลย
ไผ
ชื่อยังอันอ้วนๆไปน้ำเจ้าตลอดนะ
ข้าวนงนะ
อืมคืออ้วนแท้
อืม
จะโลออกมาตัวอีกนะ
หัวใหญ่แล้ว
จะสิอ้วนมาดิ
อ้วนเราก็เรียนเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปคือช่างเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> คือช่าง
ไอ้งุยงุยงุยไปคือช่างครับ
อ่า
แล้วกับเราอยู่
พูน
สอดไปใส่ระบาดนี่
จากฮอดลูก
ไปกวดทั้งหมอ
แม่นสะบอก
อืม
เราไปชงไว้พอหมอ
ไผเว้า
โอ้ยเราไปไปชงแล้วเราขี่รถหาไม่เถ่าแล้วเราบอกนะ
<laughs>
หามาอยู่ไสน่ะ
เราพี่ชานี่ก่อนไหม
มีบ่ซะน่ะ
มีแล้วก่อนไหม
เอ้าข้อยว่าบ่ได้มีได้
ก่อนไหมมีแล้วเนาะก่อนไหมบงเนาะ
อืม
มีเลย
พี่น้องเอ้ยเซากึมฟังเพิ่นเว้าเนาะก็คือบางคำก็ถือบางคำก็บ่ถึกเนาะตามตามตามอาการของน้องเนาะ
แม่น บัดถึกแน่บ่ถึกแน่
ก็คือ บ่คือแบบว่าห้าสิบ ห้าสิบนะหรือเพิ่นจื้อบัตรบ่จื้อบัตรบ่จื้อเพิ่นก็เว้าไปทางบ่แม่นพี่น้องเอ้ยที่เฮาเว้าที่เซากึมนั่งฟังน้องเว้านี่
แม่น
แต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเบิ่งไปเรื่อยว่าอาการเป็นสิดีขึ้นบ่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดยก็มีแต่เป็นกำลังใจให้ทางน้อง
สู้ๆ
แม่น
เพิ่น
ดิสู้ๆ
สู้สู้
โอ้ <laughs>
เฮ็ดได้สู้ๆนะ
สู้ๆสู้
เฮ็ดจังซี่สู้ๆเฮ็ดจัง
เออ
สู้ๆเออสู้สู้
เออ
อื
โอ้ยมือก็งามเลยเนาะ
ม คือมางามแท้สิทาสีเล็บบ่บัดนี้น่ะ
นี่
อ๋อ
กติกกับสีเล็บสีเดียวกัน
เข้ากันโดดนี่
นางสาวไทยกับบ่ปาน
แม่น
โอเคได้สิเมื่อป้าก็เด้อบัดนี้เด้อ
อืมบ๊ายบาย
โดยๆอา
อย่ากินข้าวกินน้ำเด้อ
บ๊ายบาย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้
โดย
ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเราจะพาน้อง เต้าเนาะไปหาหมอเนาะรักษาเนาะ สาวแก้ว
โดย
สาวกึ่มก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนแน่เพราะว่าการเดินทางกันไปกันมานี่ค่อนข้างยากลำบากเลยพี่น้องเว้ย
แม่น
ต้องใส่ความอดทนความพยายามสูงการเว้าการจา ต้องค่อยๆว่ากับน้องน้องเพิ่นเนาะ
แม่นเราเว้าแรงบ่ได้
ต้องใส่ความหักแม่นใส่ความหักแล้วก็ อ่าความสงสารเพิ่นลีล้อเนาะจังอยู่นำเพิ่นได้นี่บ่ซั่นน่ะบ่เข้าใจเพิ่นนี่ไปบ่ได้
โดย
คือสิไปขัดใจบ่ได้เด้
แม่นตามใจโลด
แม่น
มันยังเฮ็ดหยังน่ะ
ใส่เทียนนะครับพอหมอเคยเป่าให้ดิ
โอ้
ใส่เทียนขึ้นในกระเป๋าใช่เรา
อันนี้เซากึมนี่เว้าตะกับตู้ซิดอยู่ต้องใส่ความหักความอดทน
พูดเรา
ความหักอยากช่วยเหลือเนาะแบ่งปัน คืออยากให้น้องเป็นคนหายดีปกติแหละปุน้องป่วยเนี่ยพี่น้องเลยก็คือสิขอกำลังใจกับทุกคนนี่เด้อ
แม่นแม่น โดย
ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ
ขอโทษ
แม่งก็มาลิ้นน้องแหละให้
โดย
อืม
น้องแบบผ่อนคลายเนาะกลับก่อนเด้อสบายดีสบายดีนะสบายดี
โดยสบายดี
นี่อ่ะ
บ๊ายบาย